วิมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อยูโรนะครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อชนพรรษาค่ะ
ชนภาษาสวัสดีครับ CEO คนใหม่ของ Mary Organize นะครับ โอ้โห ชนภาษาทำอะไรอยู่ครับ
ก็เพิ่งดูหนังจบเหมือนกันค่ะ
อ๋อดูละครตัวเองเพิ่งจบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ชนภาษาโอ้อยากเป็นจริงเหรอร้องไห้ทุกตอนเลยนะ
คู่จิ้นจะได้เป็นคู่จริงไหมคะ
เอ้ยอะไรครับเนี่ยอ้า ฮะ โอ้ ครับคุณโจนพรรษาอย่าถามแบบนี้สิครับ
หนูพิมพ์ถามตลอดเลย
จริงเหรอแล้วผมอ่านไหมอ่ะ
<laughs> น่าจะยังไม่ได้อ่านค่ะ
อ้าวตายแล้วเป็นผมโกรธแล้วพิมพ์มาแล้วแบบไม่อ่านอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะเข้าใจ
โอเคชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
กุ๊กไก่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่สระบุรีค่ะแต่ว่าตอนนี้อยู่หอที่กรุงเทพ
อยู่สระบุรี อ๋ออยู่กรุงเทพเหรอครับมาเรียนใช่ไหมครับ
ใช่
อายุเท่าไหร่อ่ะ
21ค่ะ
21อืมเรียนมหาลัยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมก็ตอนนี้ก็ work from home ใช่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่ค่ะ
เปิด โอ้สบายทำไมไม่กลับสระบุรีล่ะ
<laughs> ก็แบบเดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้ไปเรียนในมอแล้วค่ะก็เลยอยู่
อ๋อจะเปิดแล้วใช่ไหมครับโอ้ตายคอมเมนต์เต็มเลยครับ
ใช่
ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยถามว่าคู่จิ้นเป็นคู่จริงไหม
<laughs>
ความหวังของหมู่บ้านมากค่ะกุ๊กไก่ โอ้ยตายตายตาย กุ๊กไก่ดูตั้งแต่EP
ค่ะ
แรกเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยดูย้อนหลังหรือว่าดูตั้งแต่แรกเลย
ดูตั้งแต่แรกเลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆครับผม
<laughs>
ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกัน
รอคำตอบอยู่นะคะ
ตัวแทนขนาดนี้ รอคำตอบอยู่อะครับ
<laughs>
ก็รอต่อไปครับผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบละครนะครับฝากติดตามจนจบเลยนะกุ๊กไก่
ค่ะ ค่ะ
ไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ
ค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย ไม่ได้ ถามแบบนี้ผมตอบไงอ่ะ คนต่อไป เดี๋ยวผมต้อง เขียนแคปชั่นแล้วว่าห้ามถามอะไรบ้าง